สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามสื่อข่าว TheOneMai Official ทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็เป็นวันที่ 9 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ สำหรับในรายการข่าวนี้ จะนำข่าวความคืบหน้าทางด้านทหารกะเหรี่ยง KNLA นะครับ ซึ่งสามารถยึดได้ฐานที่มั่นของทหารพม่าได้แล้วนะครับ หลังจากเกิดการปะทะสู้รบกันมานานกว่า 3 วัน 3 คืนนะครับ ซึ่งใกล้กับชายแดนไทยนะครับ จะนำข่าวนี้มารายงานให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ทางทหารเมียนมาด้านไม่ไหวนะครับ ฐานเลปะนาติแตกแล้ว ถูกทางฝ่ายทหารกะเหรี่ยงสามารถยึดได้ หลังจากการสู้รบกันอย่างหนักทางกลางวันและกลางคืนนะครับ ส่งผลให้มีผู้หนีภัยความไม่สงบอพยพข้ามมาฝั่งไทยอย่างน้อย 348 คนนะครับ เมื่อในวันที่ 9 พฤษภาคม 2568 เวลา 10 นาฬิกา 50 นาทีนะครับ กองกำลังทหารกะเหรี่ยง KNLA กองพลน้อยที่ 7 สามารถเข้ายึดฐานที่มั่นของทหารเมียนมา กองพัน 24 นะครับ ฐานเลปานาตีได้สำเร็จ หลังจากมีการสู้รบกันในห้วง 3 วันที่ผ่านมา ตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน โดยทหารเมียนมาฐานเลปานาตีได้ถอนตัวออกจากฐานและกองกำลัง KNLA ได้เข้าตรวจสอบฐาน และสามารถยึดได้อาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าได้จำนวนหนึ่ง และทำการเผาทำลายอาคารที่พักบนฐานเลปานาตินะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับ ส่งผลให้มีผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาอพยพข้ามมาฝั่งไทยนะครับ จำนวน 348 คน ทางเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูนะครับ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 กองกำลังนเรศวร ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองอำเภอท่าสองยาง ดูแลความปลอดภัยและให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม จัดให้ผู้หนีภัยความไม่สงบอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวจำนวนสองแห่งดังนี้ ประกอบไปด้วยในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราววัดแม่ละ หมู่ที่ 1 ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ สอง ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวสำนักสงฆ์บ้านแม่ออกผาลู หมู่ที่ 3 ตำบลแม่ละ อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตากนะครับ ทั้งนี้นะครับ ทางเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจราชมนูและ สกทพ 35 กองกำลังนเรศวร จัดกำลังเพิ่มความเข้มข้นในการลาดตระเวนตามแนวชายแดน นำอาวุธยิงสนับสนุนเข้าที่ตั้งตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อป้องกันการรุกล้ำอธิปไตยของกองกำลังกลุ่มติดอาวุธต่างชาติ และดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ที่ทางแอดมินนะครับ เคยรายงานไปก่อนหน้านี้ที่ทางทหารกะเหรี่ยงนะครับ ปะทะกับทหารเมียนมา และทหารกะเหรี่ยงส่งโดรนทิ้งระเบิดใส่ฐานเมียนมานะครับ ซึ่งหลังจากทั้งสองฝ่ายปะทะสู้รบกันมาอย่างดุเดือดตลอดทั้ง 3 วัน 3 คืนนะครับ ส่งผลให้ฝ่ายทหารเมียนมาไม่สามารถต้านทานเอาไว้ได้ และถอนกำลังพลออกจากฐานนี้ไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ